วันนี้ถ้าฟิลเตอร์แปลกไปนิดนึงก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นจะมองไม่เห็นนะครับ ว่าว่ามันขึ้นเป็นแนะนำฟิลเตอร์อะไรมาบ้างนะครับ โอเค อย่างนั้นวันนี้ขอมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า เพื่อนย่อมไม่เหมือนคนรู้จักนะครับ ประมาณนี้ โอเค เรื่องเพื่อนกับคนรู้จัก อันนี้เราแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราทำคำจำกัดความคำว่าเพื่อนให้ตรงกันนิดนึง เพราะว่าสมัยเนี้ยมันจะมีคำว่าเพื่อนเนี่ยใช้รวมกันนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่อันนี้ผมอยากจะมานิยามในความเป็นส่วนตัว ในความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกเรื่องแรงบันดาลใจนิดนึง อย่างคำว่าเพื่อนเนี่ย ตอนนี้ในโซเชียลทั่วไปเราก็จะมีเพื่อนเป็น ผมอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพันเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะฮะ อันนั้นน่ะคือในความหมายของโซเชียลเขาอาจจะเรียก friend เรียกเพื่อนนะฮะ แต่คราวนี้ผมจะให้ตรงนั้นน่ะยกเป็นเรื่องของคนรู้จักก่อน เพื่อให้แยกแยะจากคำว่าเพื่อนนะครับ อย่างเพื่อนในนิยามของผมก็อาจจะเริ่มจากคนรู้จักก็จริง แต่เมื่อเรารู้จักกันไปนานพอสมควร อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นปีหลายปีนะครับ อาจจะเป็นเดือนเป็นวันเป็นอาทิตย์ก็แล้วแต่ แต่เราเริ่มทำความรู้จักกันบ้างแล้ว แล้วก็ดูว่าจริตหรือว่านิสัยใจคอหรือไลฟ์สไตล์ประสบการณ์อะไรใกล้เคียงกัน พอจะไปกันได้นะครับ อันนี้เราก็พัฒนาจากคนรู้จักมาเป็นเพื่อน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดไปจนถึงขนาดช่วยเหลือ ไปจนถึงขนาดห่วงใยกันนะครับ อะไรก็พัฒนาการขึ้นมา มันก็เลยจะทำให้มีความแตกต่างของคำว่าเพื่อนย่อมไม่เหมือนคนรู้จักในความหมายของผมนะฮะ แล้วคราวนี้แรงบันดาลใจก็คือเนื่องจากเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปพบเพื่อนที่ขี่บิ๊กไบค์ด้วยกันนะฮะ มานานเป็นสิบปีเนาะ แต่ว่าไม่ได้เจอกันหลายปี น่าจะร่วมสามปีเป็นอย่างน้อยได้ แล้วเมื่อวันจันทร์วันก่อนที่ผ่านมา ก็ได้ไปเจอเพื่อนที่จริงๆก็ขี่บิ๊กไบค์ด้วย แล้วก็ตีกอล์ฟด้วย ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ตีกันมาร่วมสามปีเหมือนกัน ก็โอเค มันก็เป็นปัญหาของโควิด ซึ่งทุกคนอาจจะได้เจอนะครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรากลับไปเจอเพื่อน โอเค มันอาจจะเป็นคนแก่สักนิดนึง ได้คุยเรื่องความหลังบ้าง เก่าๆ ปูพื้นมาก่อน แล้วก็มาเช็ค status ตอนนี้สิว่าเป็นยังไง สบายดีไหม แล้วมันไม่ใช่เช็ค status แค่เราสบายดีไหม ไปถึงครอบครัว ภรรยาเป็นยังไง ลูกเต้าเป็นยังไง หน้าที่การงานเป็นยังไง ปัญหาที่เจอมีอะไรพัฒนามาบ้าง แล้วก็คืบคลานไปจนถึงมองไปอนาคต เอ๊ะ เราจะมีทริปหน้าไหม ว่าจะมาขี่กันอีก วางแผนยังไงข้างหน้า หรือว่ามีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องโยงใยช่วยเหลือกันได้ไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้พบเจอมาหลายปีแล้วก็กลับมาเจอ ก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเพื่อน เรายังอาจจะมีเพื่อนไม่ได้เยอะนะครับ แต่เราก็ยังคงความมีเพื่อนอยู่ ในระหว่างเดียวกันเราอาจจะเคยชินกับการใช้โซเชียลซึ่งเราจะมีเพื่อนเพิ่มทุกวันในทุกแพลตฟอร์ม เราเริ่มจากหลักสิบหลักร้อยหลักพัน จนบางแพลตฟอร์มไปถึงหลักหมื่นแล้วนะครับ แต่คราวนี้ไอ้การปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยมันอาจจะมีบ้างในบางคน อย่างเช่น inbox เข้ามาถาม inbox เข้ามาแซว inbox เข้ามา เอ่อชวนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือที่สำคัญช่วงหลังเนี่ยไอ้คนรู้จักนี้ก็ inbox หรือว่า direct message เข้ามาเพื่อมีกลโกงเข้ามาหลอกล่อ มันก็กลายเป็นไอ้คนรู้จักที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนนะครับ มันเป็นเพียงคนรู้จักที่อาจจะเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวมา มันก็เลยจะแตกต่างกับคำว่าเพื่อน ฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะมาให้ความสำคัญกับคำว่าเพื่อน ถ้าวันนี้เรายังจะมีเพื่อนอยู่ แม้เราจะไม่ได้คุยกันเลยเป็นเดือนหรือบางคนเป็นปี ถ้าเราระลึกถึงเราตื๊ดไปหาเขาสักนิดหนึ่งถ้าไม่ได้โทรก็ message ก็ได้ หรือถ้ามีกี่ปีก็แล้วแต่เรากลับมาคุยกันบ้าง คุยมาแลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็ที่สำคัญแสดงความห่วงใยอย่างจริงใจกัน ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญ ซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกดีมากๆกับคำว่าเพื่อน ซึ่งไม่ใช่คนรู้จักนะครับ